สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ที่ดินแปลงสวยนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นที่นาเนื้อที่ เจ็ดสิบสองถึงสองร้อย ไร่นะครับ อันนี้จะอยู่ ตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม อันนี้ขายไร่ละ สามแสนหก นะครับ ที่เป็นที่ทำนานะครับ บริเวณข้างๆก็จะมี บ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับ มี ทำสวนมะพร้าวนะครับ แปลงนี้ ตั้งอยู่ใน เขตแหล่งชุมชนนะครับ ใกล้หมู่บ้านนะครับ ใกล้อบต.ห้วยม่วง ใกล้ถนนทางหลวงสามสองสามหนึ่งนะครับ ที่ห่างจากถนนคอนกรีต ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ ห่างจากถนน ทางหลวงสามสองหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ แปลงนี้มีไฟฟ้าและน้ำประปาเข้าถึงได้นะครับ ที่แปลงนี้ ดินน้ำดีมากครับ มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ ที่น้ำไม่ท่วมนะครับ ด้านหน้าติดถนนหินคลุกนะครับ แล้วก็ติดคลองดินใหญ่สองด้านนะครับ แล้วก็จะมีถนน ในที่นะครับ เป็นถนนหินคลุกอีกอีกเส้นหนึ่งนะครับ พร้อมคลองดินใหญ่นะครับ ที่แปลงนี้เหมาะมาก สำหรับทำบ้านสวน ฟาร์มกุ้ง ฟาร์มปลา ฟาร์มไก่ไข่นะครับ หรือจะทำ สวนมะพร้าว สวนผลไม้ได้หมดเลยนะครับ เป็นที่ดิน ที่ราคาไม่สูงนะครับ เหลือแปลงนี้แปลงสุดท้ายนะครับ ของ ตำบลห้วยม่วงนะครับ ที่ราคานี้นะครับ นอกนั้นจะมีแต่ราคา สูงกว่านี้นะครับ ไร่ละสี่แสนห้า ห้าแสนนะครับ แปลงนี้เข้าออกได้สองด้านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ ไว้ทำบ้านสวน เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา ทำสวนมะพร้าวสวนผัก แปลงนี้เหมาะมากครับ ที่ดินแปลงใหญ่ติดคลองดินใหญ่ ดินน้ำดีมาก ครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ หรือ จะแนะนำลูกค้า ก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ในเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ยินดีรับ ในหน้านะครับดีลงาน แบ่งค่าขนมกันได้นะครับผม ที่สวยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ราคานี้ก็ยังสามารถคุยกันได้อีกนะครับ เจ้าของอยากขายนะครับ แปลงนี้สามารถขยายได้ตั้งแต่ สองร้อยถึงสามร้อย ไร่เลยนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาต รีวิวข้อมูลเบื้องต้น เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ